เอาละครับทุกคนตอนนี้กิตงายกำลังลง rank กับทีมแข่งเก่าทีม Debut ใน rank Supreme ผมก็เลยทำการดักตบและนี่ไม่ใช่การดักตบแบบธรรมดา ทีมของผมจะมี FC กิตงาย 3 คนเปิดโอกาสให้ FC กิตงายได้ลูบคมกิตงายครับ แล้วก็มีลูกทีมใน King of Gamer ของกิตงายอีก1คน แล้วก็ตัวผมเองที่ปลอมตัวโดยใช้ชื่อว่ารัสตี้และเดี๋ยวตอนจบผมจะไปเฉลยพวกเดบิวต์กันว่าผมเป็นคนเล่นตัวนี้เอง และยังไม่ใช่แค่นี้ครับทุกคนเราเตรียมสุดยอดคอนเทนต์ไว้อีกกิตงายเนี่ยจะเกลียดฮีโร่ใน ROV ทั้งหมด 5 ตัว เราจะเอาทั้ง 5 ตัวนี้มาเล่นสนุกแน่นอนครับทุกคนเรามาเริ่มดักตบกันได้เลยครับผม
อะไร
ไม่เจอเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอบหน้าให้เขา warm ก่อนให้เขา warm ก่อนเขาโดนเราตบแล้วเขาจะอ้างอ่ะไอ้เฮ้ยไม่ได้ warm ว่ะ
2,000 years later.
กดแล้วกดแล้ว
เขาไม่เจอเขาไม่เจอ
เอ้ย
บอกแล้วน้องชาย
อีกสักเกมหนึ่ง
ดีเลยก็ไม่ได้อยู่ ก็3
จบแล้วไป
2 1แล้วก็
รอบสามดักให้เจอลุย
ชน
เฮ้ยอาจจะเจอนะ
มีรถมีรถ
เฮียเฮ้ย
เจอ
มาดิ
เดี๋ยวผมกดตอน10วินะผมกดตอน10วิยังไม่เจอนะมีใครยังไม่กดปะเนี่ย
เจอนะ
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
3 2 1
กดเลยกดเลย
สวยเอาละครับผมเรามาดักตบตี้เดบิวต์กันอย่าแบน top 5ตัวที่กิตงายเกลียดที่สุด
ไหมแบนอาย่า
ใช่ป่ะ
แบนอาย่า
เฮ้ยสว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 ย
โอเคสวย
เออสวย
ต้อง first pick ฮีโร่อันดับ1กับอันดับ2ที่กิตงายเกลียดที่สุดมาก่อนลูเมียกับอ้อย
ได้จัดไป
เห็นด้วยไปลูเมียอ้อย
สวย
ไปลุยสวย
ไอ้ที่กูอยากเห็น react กิตงายแล้วว่ะ แต่มันไม่ได้มีแค่2ตัวไงมันมีอีก
สั้น
พิกซี่อ่ะซี่เชน
ต่อไปเปิดตัวอะไรอ่ะ3 4ป่ะแก๊กกับ
วูคองผมต้องเปิดแบนก่อนเพราะ offlane เขาเปิดไปแล้ว
อันดับ4แวนและอันดับ3แกร็ก
สวย
แล้วเซตข้างเซตของตัวข้ามมาคุ้นๆในสัตว์ตัวนำขา
ลาวิโอลาวิโอ
เฮ้ยมันเอาลาวิวมาแก้ทาง
เฮ้ยลาวิวอ่ะเฮ้ยลาวิว
ผมมาแล้วพี่มาแล้วน้อง
ตัวที่กิตงายโคตรเกลียดกูจัดให้เลยใน rank Supreme
พี่มาแล้วน้อง
เชี่ยเกมนี้แกร็กเล่นยากจัดเทรนวันเดอร์ลาวิวแก้ทางแก๊กหมดเลยอ่ะ
เซต5ตัวนี้น่ารำคาญสัตว์เลยนะ
นี่โลเราโหดอยู่
เอาไอ้เหี้ยโดนดัก
กระดักมา
เอกไงกับนิกตัสไง เอกเซมอาราตี้
เล่นดีๆเลยเล่นดีเลยเล่นดีๆเลย
เออเล่นดีเลย
มึงให้กูเล่นดีได้หรอวะ
จริง
มึงจะโดนในเลนก็พอไอ้เหี้ย
เฮ้ยผมมีแผน
อะไรครับ
เราจะวิ่งกลางก่อนและผมดึงโดนไม่โดนก็แยกย้ายกันไปเติบโต
ได้จัดไปฮะ
ถ้าไม่โดนแยกย้ายกันไปเติบโตมาคนต่างกันก่อนเตรียมซัดเตรียมซัดอ้อยมีสีสแต็กสวยน้องสวย
เตรียมซัดว่ะผมแบบลุยเลยอ่ะ
ไปแกไม่รอดแน่ มามันคิกซี่มามันคิกซี่มาเด้เปิดบัตรยังกันไปจับโตได้พวกเราได้เงินทุนแล้วทุนการศึกษา ใช้อะไรคิกซี่ไว้ดิวรีเพย์ป่ะ
เฮ้ยโอเค
นี่ไงเปิดแล้ว
เอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่ง
ไวไปเปล่าคลิปยังไม่ทันชนเลย
เอาไปหนึ่งโง่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเพิ่งดิเหี้ยเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งหลักไอ้สัตว์เขาเซอร์ไพรส์กู
มาดิเจอกู smurf rank Diamond Diamond smurf มา Supreme
อะไรเขามีแต่ smurf แบบ Diamond ใช่ไหมพี่
จบบนใช่ไหม
แวร์ระวังนะจบบนโอเคระวังคิกซี่โดนนะ
ชนะผม
ไม่คิกซี่ติดป้อมเลยอะ
เฮ้ยป่าผมบนป่าผมบนป่าผมบน
เซนจะตาย นึกว่าเซนได้
กูดึงช่วยกูดึงช่วยกูดึงช่วยกูดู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 มา
ผมไป
ไอเอ้ยมีหลบฟิกด้วยจัดว่าเหลี่ยม
นี่ถ้าพี่อา
มันรู้อยู่มันรู้อยู่แพนด้าเล่นเป็นไปเราเล่น timing ปกติได้เราเล่น timing ปกติได้เลย
ดึงออกไปดึงออกไปก่อนพี่ timing ปกติก่อนผมฟาร์มก่อน
อาราตี้เล่นแก๊กมึงจะเหลือจะ
เหี้ย
แย่ละกูกำลังไปเกิดเพื่อนๆฝันดีครับน้อง
ได้พี่เดี๋ยวเคนกินเนื้อสลับเลย
ถุงมือขี้5 อันกลัวไม่ขี้เหรอเอก
5 อันมันยังไม่ขี้เลยเนี่ยพี่ 65% เนี่ย ภาพ โคตรบอดไอ้
โอ้ยอันตีแล้วมิวมาเข้าหัวกู
ไอ้กินน่าจะรับได้อยู่นะไปรับ
พี่โดนดึง
ฟิกแล้วนะแวนอะ
ต่อเทนมา ต่อเทนมาต่อเทนมาแม่งบังเก่งนะ
สวย
แต่เหมือนกูจะเจ็บกว่า
เพชรอยู่ล่างเพชรอยู่ล่างกลางกลางผมกำลังไปกลางผมกำลังไปกลางผมกำลังไป
กลางเล่นได้กลางเล่นได้กลางเล่นได้
มันจ่ายหมดแล้วกลางจ่ายหมดแล้วกลางจ่ายหมดแล้วจ่ายหมดแล้วเลยอุ้ยแต่ด้ามา
วิ่งอยู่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 วิ่ง
แม่ย้ำกระหม่อมให้เรียบร้อย
เยี่ยมมีแล้ววะไวสัตว์
จะตายจะตายดูเมีย
สวย
เดี๋ยวดักกลางเองดักกลางต่อที่บนมันดันสูงเกิน
ระวังขวาระวังขวา
เราติดใช่กันติดใช่กันติดใช่
เทนอยู่นี่เทนอยู่นี่
ดูดูคิกซี่มันอยู่แต่หลังป้อม
เอ้ย double trouble คือ
เฮ้ยกูโดน double trouble มาเรียบร้อยกูตายกูตายลาก่อนกูตายที่รูเดิมกูตายที่รูเดิมไอ้
เทนไม่ได้ปะ
ต้องเล่นต้องเล่นมันเอากลาง
เอาสวยครับนี่ไงล่ะตัวก่อเหตุ
พี่วาร์ปก่อนนะเซม
กลางเคลียร์คีย์หมดกลางเคลียร์คีย์หมดกลางเคลียร์คีย์หมด
คิกซี่ฟิกคิกซี่ฟิกคิกซี่ฟิก
โอ้โห
มันได้สุดมันได้สุดมันได้สุด
กลางเราไปช่วยกลางเราไปช่วยพี่อาร์ม
สวยแวนแวนสวยอาร์ม
กินมันแรงนะกินมันเวท
โอ้ยเหี้ยมันสตันกูแม่งจั่วได้สตันด้วยหรือเปล่าไม่รู้ใช่แทงไม่ออกเลย
top 5ตัวที่กินกายเกียรติทำดีมาก ไป top 2 top 2ตัวที่กินกายเกียรติไปต่อ
ไปเลย
ทำดีทำดี
แปดวิผมมาติดนะ
หมดการเองหมด
ป้องกลางได้ป้องกลางได้สวย
ได้กลางแล้ว
ถ้าป้อมกลางแตกกูเล่นได้แล้วสวยสวยสวย
เจ็บเจ็บเจ็บแพนด้าเจ็บแพนด้าเจ็บแพนด้าเจ็บจะไม่โดดจะไม่โดดนะ
เมื่อกี้พี่รอโดดสวนเอกอยู่พี่จะตันอย่างนี้ พี่ลีนะ
เฮ้ยมาหน่อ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 ย ปังปังดึงเขาที่ได้ไม่ได้ตึงกูวาร์ปด้วย
เคลียร์เซฟไทยโอ้ยเฮียแก๊กดักไอสัตว์เอ้ยกูเพิ่งเดินออกมาไอสัตว์แก๊กอยู่เด้เอ้ยผมได้มูลาแล้วผมจะได้มูลาแล้ว
รออยู่รออยู่รออยู่
บนสองผมบนสาม
เฮ้ยมันปล่อยล่างแตกง่ายปะวะ
เอ้ยเดี๋ยวพี่ตีป้อมน้องสวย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 
สวยกูที่ได้แล้วเยี่ยมเยี่ยมเฮ้ยกูดึงลาวิว บอดขึ้นบอดขึ้น แยกย้าย
กวนตินะ
ต่อเทนได้แบบวะเขาโซนไอเดียวต่อเทนที่โซนแม่งโซนดีลำคาญ
นี่ต่อเทนได้เลยพี่
ต่อแบบต่อหนักต่อแบบต่อหนัก พิกซี่ก่อป้อมเกินน้องไอดิว
ตัวที่เกียรติอันดับ5มาแล้ว
มา
บน2ดึงโดนพี่ดึงโดนได้
กูดึงแบบ ซุ่มไอซุ่มเยอะไปหน่อย
สวย
โซโล่ได้โอเคสวย
เวฟกลางเซตมาแล้วเวฟกลางเซตมาแล้ว
เฮ้ยมีคนจะได้ท่ายากคนจะได้ท่ายาก
ได้
ดึงได้ดึงได้เอาเบิร์ดไอ้มันเอ็กคิลิเบอร์พอดี
ขวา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 ผมดูขวา
ป้อมกันได้กลางได้กลางได้กลาง
ดูขวาอยู่
สวยไม่ได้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 
เด้งดึงไม่สวย เด้งดึงดิ
ถอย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 
ตาย
ไอ้เหี้ยกูลังจำเลยสัตว์เอ้ยเด้งหนึ่งเด้งหนึ่งแค่เด้งหนึ่งครับเด้งหนึ่ง
หนึ่งวิดึงหนึ่งวิดึงหนึ่งวิดึงแต่เทนน่ะ ดึงโดนดึงโดนดึงโดน
พี่ไปดึง
เด้งดึง
ก็มันก็ตายไงมีปัญหาแล้วน้องชายกูพี่ล้างให้น้องพี่ล้างให้แล้วกูเข้ามาทำเหี้ยอะไรกูเข้ามาทำเหี้ยอะไรกูดูกูดึงมาโอเคแต่มันดึงกูก่อนไอ้ตดโยนเฉย ถอยเลยโยน
รีทีรีทีทีโยน
โยนจริง
กูหายเลยเฮียดอกเนี้ย
โดนเบิร์ดเลย ได้อยู่ได้โอเคโอเคโอเคได้
กูดึงไหม
อุ้ยสวย
ตรงนี้ใครซวย
ไหลไหลเอาหมดจะไม่เอาหมดตีหมดตี
ที่บ้านแล้วอ่ะ
ช่วงคือทุนช่วงคือทุน
เว็บกลางเคลียร์
บนน้อง
ไม่มีกระสุนแสงนะ
กลางเคลียร์ทางกลางเคลียร์ทางกูดึงเคลียร์เลย
สวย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 วันติวันติ
ผมพร้อม
ไม่ลองห้านะเว้ยลองห้านะเว้ย
ไปดิไปดิไปดิ
ห้าเราห้า
อีกที่ยกไปแล้ว
มาแล้ว
ซิยกแล้ว
จิตโดนจิตโดนจิตจะตาย
ของยังเหลือเลือดเยอะอยู่ใจเย็น
จิตตีเกียนตี
เอาคนก่อนเอาคนเอาคนก่อน
พี่ตาย
ด้านหลัง
ไอ้กูดึงเทนมาที่หมายแล้ว
กู
ดูหลังกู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 ดูแพนด้าได้สวยสวยสวยกูดึงลาวิวกูดึงลาวิวได้ละได้ละสวยสวยสวย
สวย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 พี่อาร์ติเค
หมอสวนหมอสวนหมอสวนสวนสวน
สวนแล้วสวนแล้วสวยสวยสวย
ไปด้วยกัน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 พี่เราไหวเราไหว พี่กายระวัง
ไกลระวังไกลระวังไกลระวังจะใส่มาใส่สุด
เอาเอ้ยเบิร์ดได้ป่ะเราห้าดิเบิร์ดได้ป่ะ
เรามาพี่เอ้ยระวังระวังขัดเบิร์ดก่อน
ดูสู้ดูสู้มาหน่อยมาหน่อยช่วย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 หน่อย
แพนด้าอยู่
โอเคโอเคโอเค
แพนด้าแข็งแพนด้าแข็ง
ไฟไหวอยู่ไฟไหวอยู่ไฟไหวอยู่มาเลยมาเลยกูดึงแขนกูดึงแขนไอ้ปิ๊กเกอร์โยกหลบกูไอ้ซี่ ไหวอยู่กับกูเสียงให้เซฟ
มาอยู่
สองวิดึงสองวิดึงเทนได้ป่ะ
ได้
ตันได้ตันได้ตันได้ตันแล้วตันแล้ว
เอาเกี่ยวผมเอาฟิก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 
โอเคพอละถ้าไม่มีเทนนะ
ขอให้ผมรีก่อนนะ
เฮ้ยพี่อาร์มเอ้ยพี่อาร์มว่าไงวะ
ส่วนมาละส่วนมาละส่วนมาละ
ป้อมกลางได้
แตกกลางแตก
อ้าว
ได้ปะแตกปะอุ้ยนิดเดียว
กูเดินเอาโซ่ไปทุบ
เฮ้ย
มันขึ้นไปบนเยอะมากมันขึ้นบนเยอะมาก
กันบนเขามากันบน
เขาจะไปบนอ่ะ
20วิผมมันติเฮ้ยอาร์ม
กันอยู่
เอาเที่ยวเที่ยวนี่
เฮ้ย
โดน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 
สวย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 
แล้วมึงทำอะไรไอ้ มึงข้ามคือไปทำไม
เอกอย่าโยนได้เปล่าเอกพี่ขอ
ไม่ฟิกเกอร์
บนสองสองเซฟ
เอ้า
ไอ้เชี่ยแก๊กมันเป็นใคร
ที่อยู่กัน
เอาอยู่มันติ
คิกซี่คิกซี่คิกซี่ไอ้ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยช่วยกูจริงช่วยกูจริงโอ้โหแล้วก็ชาวบ้านเข้าหัวกู
ไอ้หัวช่วย
สวยใครเล่นลาวี่หัวอันติแม่งเข้าหัวกูรัวเลยเจ็ดตะแหม
กลางนี่
มันดูแล้ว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 
นี่เลยปะนี่เลยปะ
โดนโดน
ตายตาย
นี่เลยปะ
ไม่ฟิก
ไอ้ออกมามันเยอะมันเยอะหนีหนีหนีกูล้างให้กูล้างให้หนีมาหนีมาหนีมา
เจ็บมากเจ็บมาก
ให้แล้วผักให้แล้วผักให้แล้ว
ไอ้เหี้ยตัวนี้ไม่เอาไอ้เหี้ยมันเลือกแต่ตัวแก้ทางแก๊กมา
เฮ้ยเดี๋ยวมึงดูเกาะมันไว้ที่400อ่ะเกาะอ้อย400นะถ้ามันตีของเกาะมันลด เกาะเวท
เดี๋ยวผมต้องเล่นบนก่อนอีกต้องเล่นบนก่อนแล้วว่า
ผมเมติผมเมติ
กูดูดาให้อยู่กูดูดาให้อยู่
บนดันแล้วบนดันแล้วบนดันแล้ว
พุ่งออกปะเนี่ยโอเคพุ่งไม่ออก
นี่แพ้ได้อยู่นี่ผมเติมห้าเราเติมห้าเราเติมห้าเราเติมห้า
มันเช็คคุ้มกูมันเช็คคุ้มกู มันมีโอกาสปิดกูสูงอยู่แต่เรามีป้อมปะ
ผมมา
ระวังระวัง
กูมีล้างกูมีล้างกูมีล้าง
ผมเล่นแพนด้าผมเล่นแพนด้ามีคาตาลิซึมปะกี่วิ
ไม่มีไม่มีใช้ไปแล้วใช้ไปแล้ว
โอเคโอเค
แต่มันอยู่ล่างสี่เลย
คอมโบเอนจอยได้ปะอาม
แพนด้าเกือบตายแพนด้าเกือบตายผมเอง
ไอ้โซโลคิวสวย
เย้
13วินาที13วินาที
กำลังไปกำลังไปหัวเราไปหัวเราไป
มันมีแต่ตัวที่กูดึงไม่ได้
อะไรพี่
กูดูรอกูดูรอกูดูรอ
กำลังไปกำลังไป
แย่ละ
เราแยกกันเล่นนะดิเมื่อกี้
ผมเมติผมเมติผมเมติ
เฮ้ยโดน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 
ไม่สวย
ล้าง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 
ยกแจ็คยกแจ็คยกแจ็คไว้ยกแจ็คไว้
ระวังลิงจากทางขวา
ไอ้ลูเมียฟิกลูเมียฟิกลูเมียฟิก
ไอ้ดิวดิวรอยกให้กูเลยดิวรอตันให้กูดิว
ลูเมียไม่ฟิกนะ
มึงถ้ามึงไม่เอาของอ่ะไปทำล่างไหม
เฮ้ยแก๊ก
จะไหวอยู่
เฮ้ยแต่กูดูสวยๆได้นะมันกดล้างไปแล้วอ่ะ
ยาว
12วินาที12วินาที
เฮียสิไม่ได้
ถอยเลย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 ทิ้งเลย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 
โอ้โหแล้วอันติไม่ล็อกเป้าให้
ลาวิอยู่บนลาวิอยู่บน
ฮัลโหล
ยาว
ไอ้เหี้ยซิทคอมเกินช็อตนี้
กูดึงมากูดึงมาหนีไปหนีไปหนีไป
ไอ้เหี้ยสวยจัด
เหี้ย แล้วกูอันติอะไรของ
แต่น่าต้องเสียก๊อตว่ะ
เปิดแล้วน่ะเปิดก่อน
เหี้ยได้อยู่ได้เยอะเลย
ยังไม่เปิดยังไม่เปิดยังไม่เปิดก๊อตไม่เปิดก๊อตโซนให้อยู่เฮ้ยพี่ ขอดูหน่อยมันเปิดเข้าก่อนแล้วมันเข้าก่อนแล้วมันเข้าก่อนแล้วมึงเข้ามึงเข้า
ไอ safe zone ไว้ safe zone ไว้ safe zone ไว้ไม่ต้องตี
เฮ้ยกูตีช้านะบอกก่อน
กูตีอยู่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 
กูเบิร์ดให้กูเบิร์ดให้
พี่คิกซี่แข่งไปแล้วนะ
ก็ตายแล้วก็ตายแล้ว
เขามีก่อนละถอยถอยถอยเขามีก่อนเขามีก่อนละ
แจ็คเล่นยากจัดทั้งวันเดอร์ทั้งเทนทั้งลาวิว
แจ็คอยู่ในพุ่มอ่ะ
นี่ไงอยู่บนอยู่บน
กูดึงตัวนี้ไม่ได้
เทน่าจ่ายฟิกเกอร์เข้า แสงโดนผม
กูช่วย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 
กลับบ้านกลับบ้านอยู่กลับบ้าน
ดึงมาตัด
อยู่ใจเย็น
เบอร์พอดีไม่ตายไม่ตาย
กูรีแป๊บนึงนะ
กลับบ้านอยู่กลับบ้านอยู่กลับบ้านอยู่
เข้ามาว่ะ
ก็จะเข้าแล้วมา
เอกมาเอกมาแล้ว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 ตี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 
เฮ้ยอย่าหลบหลังก๊อตได้น้อง
ๆผมมุดเดี๋ยวผมมุดเดี๋ยวผมมุด
ได้เคลียร์ได้
เขาปล่อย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 เว้ยเขาปล่อยเว้ย
โอเคไม่เสียป้อมแหลก
ดีดีดีพี่ปล่อย
ล้างแม่งทีทีจะตายแล้วอ่ะ
กลางเวฟชนตัวนี้ไปส่งแสงลงล่างส่งแสงลงล่างลง
ดึงตรงอีกซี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 ตรงกูก่อนตรงกูก่อนตรงกูก่อนข้างในป้อมในป้อม
โอ้ย
คิกซี่ตาย
แล้ว
ชิคกูตายว่ะ
ดึงโดนเทนดึงโดนเทนเอาเพื่อนกูตายหมดโอเคจบเกม
เนี่ยโดนแต่บอลชาวเปิดอีกแล้ว
สวย
บาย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 
จบแล้วจบแล้วเนี่ย
จบแล้วจบแล้ว
เขาจะมาเปิดอีกแล้วไม่
มันจบแล้วแตกไป
เต็มแล้วนิดเดียว
ไม่น่าไปได้มันเลย
ไอ้ช็อต
เป็นยังไง
จริงนะ
ดักตบเขา โดน
เขาตบ
โดนหัวปิดมาเลยสัตว์
ตึงเกินไปป่ะ
ก็บอกแล้วสุดพี
มึงอะไรเหี้ย
ตึงที่มึงไงเหี้ย
ขอโทษได้ไหมขอโทษได้ไหมมันผิดที่ฉันเอง
เราจะแก้ตัวให้
อาราตี้
จริง
นี่ใครสวย
เฮ้ยเดี๋ยวขอไปเฉลยก่อนฮัลโหลฮัลโหล
ว่า
เฮ้ยแจ็คเป็นไงวะแมนอยู่ปะ
ใกล้ๆอ่ะ
อาราตีเล่นไม่ใช่เหรอ
เอ้า
เอามึงเหรอ
เฮีย
ไอ้ดิวไม่กล้าเล่นเลยนะ
เออเฮียดิงโดนตลอด
ไอ้เฮียแก๊กเลยกายเหรอ
แม่นเกินเมื่อกี้
เนียนอยู่อะ
ที่กายโคตรแม่นเลยสัส
โอ้เปิดสกราชเปิดบัตร
หมึกว่ะเฮีย
อย่างไวเลยนะไอ้เฮีย
ที่ทำกูเหม็นนี่เลยเกมเมื่อกี้เฮียสัตว์ กูตายดูมันดึงกูเมื่อกี้ทุกดอกเลยสัตว์
โอเคครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับวันนี้คอนเทนต์เยอะจริงๆไม่ใช่แค่ดักตบธรรมดาถ้าเพื่อนชอบฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งปุ๊บปังปังปังเพื่อเป็นกำลังใจกับแก๊ง Channel ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่รับชมมาถึงตรงนี้แล้วพบเจอกันใหม่ครับ bye